อดีตพระครูเฉา ซิ่งเบนซ์ชนดับ จากพาดหัวข่าวในหนังสือพิมพ์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ข่าวนี้รายงานถึงการเสียชีวิตของนายประดิษฐ์ อดีตพระครู ผู้ซึ่งจากโลกนี้ไปด้วยอุบัติเหตุรถยนต์ รถเบนซ์สีฟ้าคันหรูที่ขับมาด้วยความเร็วสูง พุ่งชนต้นไม้ข้างทาง จนพลิกคว่ำใกล้หมู่บ้านเขาขาด ตำบลหัวถนน จังหวัดนครสวรรค์ นายประดิษฐ์เสียชีวิตด้วยความเจ็บปวด โดยแพทย์ระบุว่าซี่โครงที่หักได้ทิ่มทะลุปอด เป็นความตายที่น่าสยดสยองและเจ็บปวดที่สุด หากย้อนเวลากลับไปในชีวิตของนายประดิษฐ์ ก่อนจะลาสิกขาและกลับไปสู่ความเป็นฆราวาสนั้น เขาเคยเป็นพระภิกษุที่ได้รับความเคารพอย่างสูง ในฐานะพระครู ผู้มีสมณศักดิ์เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดและเจ้าอาวาสวัด มองดูภายนอกจะเห็นว่าพระครูประดิษฐ์เป็นพระผู้ประพฤติปฏิบัติ
เคร่งครัดในพระธรรมวินัยอย่างยิ่ง
มีกิริยา วาจา สำรวม เรียบร้อย นำคำสอนของพระพุทธองค์มาสั่งสอนญาติโยมให้ได้ประโยชน์ในทางธรรมอย่างแยบคาย โดยที่พุทธบริษัททั้งหลายหารู้ไม่ว่า พระครูรูปนี้ขณะนั้นประหนึ่งจมอยู่ในกองไฟแห่งกิเลสหลายกอง และไฟแต่ละกองกำลังเผารนจิตจนร้อนเร่าทรมาน กระทั่งวันหนึ่ง ความอดกลั้น อดทน ไม่ให้ผู้ใดมองเห็นตัวตนอันแท้จริงของตน ที่เหลืออยู่แค่ซากไหม้ที่ดำเกรียม ก็ถึงวาระทนอยู่ไม่ไหว พฤติกรรมอันแท้จริงของท่านพระครูประดิษฐ์จึงได้เปิดเผยออกมาในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เมื่อหญิงสาวชื่อแอนนามสมมุติเข้าแจ้งความกับตำรวจว่าเธอถูกพระครูกระทำอนาจารโดยมีหลักฐานจากการแอบถ่ายด้วยกล้องวิดีโอที่แสดงให้เห็นพฤติกรรมไม่เหมาะสม การเปิดเผยนี้พระครูจำนนต่อหลักฐานนำไปสู่การลาสิกขาของพระครูและการกลับมาเป็นนายประดิษฐ์เต็มตัว นอกจากนี้แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สืบสวนสอบสวนต่อไป ก็พบว่านายประดิษฐ์หรืออดีตพระครูสะสมรถเบนซ์เอาไว้หลายคัน รวมทั้งทรัพย์สินมีค่าอย่างอื่นอีกมากมาย จึงได้ทำการยึดไว้ ที่หลุดรอดไปจากเงื้อมมือกฎหมายก็คือ เงินอีกจำนวนหนึ่งที่นายประดิษฐ์ยักย้ายถ่ายเทไปเก็บซ่อนไว้ และใช้เงินจำนวนนี้ไปซื้อรถเบนซ์รุ่น สองแปดศูนย์ เอส เอามาใช้ให้สมกับตัณหาความอยากของตน การที่นายประดิษฐ์หรืออดีตพระครูซึ่งบวชตั้งแต่หนุ่มจนแก่ อาศัยญาติโยมอุปถากเลี้ยงชีพมาหลายสิบปี
ไม่มีรายได้จากทางหนึ่งทางใด
เพราะไม่มีอาชีพและไม่ปรากฏว่าได้รับมรดกตกทอดมาจากใคร เพราะฉะนั้นนายประดิษฐ์ย่อมไม่มีเงินจำนวนมากมายมาซื้อ
พาหนะหรูหรา
ราคาแพงมาไว้ในครอบครองทุกกรณี การที่นายประดิษฐ์สมัยเป็นพระครูสามารถซื้อรถเบนซ์มาสนองตัณหาความอยากของตนเองได้ ย่อมหมายถึงนำเงินของผู้อื่นไปซื้อ เงินของศรัทธาญาติโยมบริจาคให้คนละเล็กละน้อยอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลาหลายปี เงินจำนวนนี้ที่พุทธบริษัทญาติโยมทั้งหลายเสียสละให้แก่อดีตท่านพระครูมีเจตนาเพื่อให้นำไปทนุบำรุงพระพุทธศาสนาบูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนวัตถุและมุ่งหวังให้เป็นปัจจัยบำรุงเลี้ยงชีพ
มิให้ลำบากขาดแคลน
เพื่อจะได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมอันประเสริฐของพระพุทธเจ้าอย่างไม่ต้องกังวลเรื่องอื่นใดมิใช่บริจาคให้นายประดิษฐ์หรืออดีตพระครูนำไปซื้อรถหรูสนองตัณหาของตนหรือให้นำไปซื้อทรัพย์สินอันมีค่ามาสะสมไว้เป็นสมบัติส่วนตัวเมื่ออดีตพระครูนำเงินปัจจัยของศรัทธาญาติโยมซึ่งส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเป็นเงินของสมบัติสงฆ์ไปใช้จ่ายผิดวัตถุประสงค์ของผู้บริจาคถือเอาว่าเงินซึ่งไม่ใช่ของตนมาเป็นของตนนายประดิษฐ์หรืออดีตพระครูย่อมชิบหายไป
จากพระธรรมวินัยนานมาแล้ว
เมื่อถึงวาระจบสิ้นชีวิตรถคันหรูราคาแพงของนายประดิษฐ์ก็กลายเป็นพาหนะพานายประดิษฐ์ไปพบกับความตายอย่างน่าสยดสยองตายในขณะจิตตื่นกลัวจนขาดสติและตายในท่ามกลางความเจ็บปวดทรมาน
ที่กำลังรุมเร้า ในขณะจิต
ที่พบกับความตายลักษณะนี้สุคติ
คงเป็นที่หวังได้ยาก
การนำเรื่องราวของนายประดิษฐ์มากล่าวถึงณที่นี้มิได้มีจุดประสงค์ต้องการชี้ให้เห็นกฎแห่งกรรมอย่างใดทั้งสิ้นเพียงแต่ปรารถนาต้องการให้สมมุติสงฆ์ซึ่งแอบแฝงร่มกาสาวพัสอาศัยอยู่ในขณะนี้ได้เกิดความละอายเกรงกลัวต่อบาปกันบ้างเพราะท่านทั้งหลายที่มีพฤติกรรมเช่นเดียวกับนายประดิษฐ์หรืออดีตพระครูรูปนี้ท่านคือผู้กระทำผิดกระทำชั่วอย่างใหญ่หลวงเพราะประพฤติชั่วของท่านคือการนำความเสื่อมความสกปรกหมองมัวมาแปะเปื้อนความวิสุทธิ์ของพระพุทธศาสนาโดยตรง